อ่ะ เอา line up ขึ้นก่อนเลยนะครับสำหรับเกมนี้ที่ Manchistar City ก็บุกไปพ่ายไบรตันนะฮะของเฮอร์เซเลอร์อีกแล้วเป็นปีที่สองติดต่อกันที่ The Amex Stadium นะครับก็สกอร์เดิมเลยฮะสองประตูต่อหนึ่งนำก่อนแล้วก็โดนเปรี้ยงสองประตูนะครับ line up วันนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นเจมส์แทฟฟอร์ดแทฟฟอร์ดวันนี้โอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะมีจังหวะเซฟที่ไปควักออกมาจากลูกนั้นน่ะก่อนที่จะโดนลูก สองหนึ่ง จังหวะอื่นๆวันนี้ก็ออกบอลไม่เสี่ยง play safe หมดเลยนะครับเตะมีโอกาสเตะทิ้งไม่รอให้มันเสียวก่อนแต่เสียเดียวที่ทำให้เสียวได้นะฮะมาเทอุสนูเนสนะครับสำหรับผมนะวันนี้เอาแค่วันนี้ก่อนนูเนสมันเอาใครมายืนก็ได้อะวันนี้นะสำหรับผมคือก็ไม่มีอะไรเลยแทบไม่ค่อยเห็นมันด้วยฝั่งขวาเนี่ยนะครับคือเหมือนกับว่ามีออกบอลพลาดเสียบอลแล้วก็หายหายไปเลยคือเนี่ยอย่างที่ผมพูดอะคำจำกัดความผมวันนี้คือไอ้เหี้ยแบ็คขวาเนี่ยถ้าไม่ใช่นูเนสก็ใครก็ได้ก็ในความหมายของผมคือไม่ได้ดีเดย์อะไรขนาดนั้นในในตำแหน่งแบ็คขวานะครับแล้วไอ้จังหวะที่เสียลูกโทษเนี่ยคือมันสำหรับผมนะมันอ้างอะไรไม่ได้เลยนอกจากมึงจะยกมาเพราะกลัวบอลโดนหน้าตัวเองอะคือการยกแบบนี้มันคือบังไม่ให้บอลโดนหน้านำพาซึ่งความเสียหายเสียลูกโทษของทีมมองเห็นกันไหมนั่นแหละคือมัน <laughs> คือมันยกขึ้นมาด้วยความแบบผมนึกเหตุผลอื่นไม่ออกมันยกขึ้นมาทำไมปะไอ้นี้เปิดอุ้ยเชี่ยแม่งจะโดนหน้ากู <laughs> ก็เรียบร้อยไปเลยนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งไล่ไปคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้เป็นจอห์นสโตนนะคู่กับอับดุลคูดีคูซานอฟซึ่งอ่ะสิ่งเดียวที่มันโอเคในเกมนี้ก็น่าจะคือคูซานอฟนี่แหละนะครับที่ดูจะเข้ากับการที่แบบว่าถ้าทุกคนดัน high line กันไปสูงนะครับมันจะต้องมีตัวตัดเกมรับแบบเรียกว่าตัดบอลแบบ conservative อะไรอะก็คือแบบตัดแบบตัดชึบมีความเร็วมีความแน่นอนมีความหนักหน่วงก็คือไอ้คูซานอฟเนี่ยแหละใช้ได้นะครับความแตกต่างเห็นได้เลยจากตอนที่มันมันเจ็บแล้วต้องเปลี่ยนเอาดีอาร์สลงมาผมไม่ใช่ว่าไม่ได้ชอบดีอาร์สอะไรแบบนั้นแต่คือรู้สึกว่าตั้งแต่แกอยู่แล้วเล่นกงเล่นกล้ามมาเนี่ย speed มันลดลงไปเยอะมากแล้วก็ดูจะไม่เหมาะกับการเล่นแบบนี้นะครับคือโอเคเช็คล้ำหน้าได้ offside trap ได้กับไอ้สโตนอะไรต่างๆแต่ถ้าทุกคนเล่น high line แล้วต้อง take responsibility ในการลงมาเล่นเกมรับเนี่ยดูเบนแม่งไม่ทันว่ะไม่ทันจริงๆหลายเกมแล้วเกมสเปอร์ด้วยนะครับผมเลยบอกว่าไอ้คูซานอฟเนี่ยก็ถ้าจะเล่นแบบนี้ไอ้คูซ่าเนี่ยเหมาะกับการไล่กวดนะครับไล่ตัดบอลเพราะมันเร็วมันยังมีความคล่องตัวผมยังนึกว่าไอ้ยอสเนี่ยมันกลับมาได้แล้วนะครับผมเลยชอบผมเลยคิดว่าถ้าจัดสโตนแบ็คขวาแล้วคู่เซนเตอร์เป็นดีอาร์สกับกวาดิโอไหมอะไรแบบเนี้ยอืมแต่ก็ดีแล้วแหละที่วันนี้จัดแบบนี้นะครับพอคูซานอฟออกไปก็ออกอาการเลยนะสโตนผมว่าสโตนเขาเป็น ตัว support ที่ดีนะค่ายเซนเตอร์เป็นตัวหลักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสโตนเองก็หลาย duty เหลือเกินหลายหน้าที่เหลือเกินนะครับนอกจากเกมรับแล้วก็จะต้องบิวอัพขึ้นไปอีกรายานเอ็ดนูรี่เนี่ยอ่ะกูพูดไปเลยแล้วกันในตำแหน่งแบ็กซ้ายเอ็ดนูรี่เล่นเกมรับแบบว่าให้คะแนนต่ำมากเลยอ่ะอยากจะบอกเลยว่าเออไม่ได้อะครับช่วงครึ่งแรกเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะยืนเป็น formation นี้จริงๆแต่ตอนที่ขึ้นเกมรุกเนี่ยมันเหมือนเป็น สี่ สี่ สอง ไม่ใช่ สี่ สี่ สอง ว่ะเพราะว่ากองหลังก็ยืนกัน สองสาม คนนะครับแต่ว่าเป็นหน้าคู่นะก็เป็นมามูชจะไปเล่นคู่กับฮาลันก็มีนิมิตหมายที่ดีแต่ว่าดูเกะกะกันเองเก้ๆกังๆมามูชเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นแนวรุกที่มีสัญชาตญาณที่จะเข้าไปยิงบอลไม่ใช่ playmaker อ่าคุณเข้าใจคำนี้ใช่ไหมมันเลยดูว่ามันไม่ค่อยส่งให้กับฮาลันต่างจากหลายคนที่เราดูที่ผ่านมาที่ได้เล่นคู่กับฮาลันในตำแหน่งเนี้ยพวกฮูเลียนอัลบาเรสอะไรต่างๆแต่มามูชเนี่ยเหมือน role หลักของเขาก็คือเขาเป็นหน้ามาก่อนมันก็ต้องการที่จะไปยิงเหมือนกันเชื่อไหมประตู หนึ่งศูนย์ เนี่ยผมมารู้สึกว่ามันจะจิ้มบอลยิงนะมันจะจิ้มบอลยิงเองลูกนั้นน่ะ <laughs> ผมไม่ได้ผมไม่ได้คิดว่ามันจะจิ้มไปให้ฮาลันหรอกผมคิดว่ามันจะจิ้มบอลเข้าโกไปเลยแล้วบอลดันผ่านไปถึงฮาลันเพราะท้ายที่สุดแล้วอ่ะถ้าไม่มีลูกนี้นะเท่ากับว่าเราทำ open play ไม่ได้เลยนะครับเตะมุงเตะมุมอะไรไม่ได้เลยทิจจี้ทิจนี่ไรเดอร์ล่างวันวูฟของกูหายไปไหนเนี่ยกำลังจะชมเลยว่าเกมนี้พอมีโรดี้เนี่ยเออดูทุกอย่างไหลลื่นขึ้นนะดูทุกอย่างแบบว่าเหมือนกับว่าเขาควบคุมประสิทธิภาพในแดนกลางได้แล้วทำทำให้ทุกคนเออมี buff ในการเล่นบอลได้แบบจ่ายบอลแล้วเออธรรมชาติมากขึ้นนะครับก็มาลุ้นกันว่าเป๊ปจะอยู่ถึงเมื่อไหร่นะครับอืมถ้ายังเป็นทรงนี้นะแต่บอร์ดซิตี้ชุดนี้ก็ไม่เคยมีความคิดที่จะปลดเป๊ปเหมือนกันอ่ะกูพูดถึงโรดี้กูยาวไปถึงเป๊ปเลยนะฮะถ้าเขาคิดตัดสินใจแบบนั้นจริงๆอ่ะก็เป็นการตัดสินใจที่แบบอาจหาญยิ่งใหญ่มากอ่ะนะฮะเพราะภาพที่เราเห็นก็คือคันดูนจะอยู่กับเป๊ปตลอดนะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เราพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบแบบนี้กันนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ทำใจไว้เลยครับว่ามันไม่เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือหมายถึงฟอร์มทีมเร็วๆนี้แน่นอนอาการนี้ยังอยู่อีกนานเลยนะฮะพี่แบร์เป็นยังไงคือวันนี้ในเกมในเกม pressing ของซิตี้เนี่ยนะครับในจังหวะนำ press อะไรต่างๆเนี่ยแบร์นาโดเป็นคนนำ press นะครับแล้วแกก็วิ่งทั่วสนาม free roam เลยไม่ได้แบบว่ายืนตำแหน่งตายตัวก็ยืนตรงกลางมั่งลงมาช่วยข้างหลังมั่งลงมาล้วงมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถามว่ามันดีขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะถ้าวันนี้การแข่งขันผลการแข่งขันมันจบลงด้วยสิ่งที่ดีของซิตี้ผมจะชมแบร์นาโดนะว่าเออเขามาเล่นตำแหน่งนี้ก็โอเคนะแบบเก๋าดีนะครับแบบว่านำ press แล้วก็มีลูกเก๋าวันนี้นอกเหนือจากตอนที่เกมมันตื้อแล้วมันเป็น สองหนึ่ง แล้วมันเป็น หนึ่งหนึ่ง แล้วเนี่ยนะครับมองไปมานั่งสำรองเนี่ยขี้เล่ขี้เหร่ที่กูพูดคำนี้มาสองปีแล้วว่ามานั่งสำรองขี้เหร่เนี่ยมันเป็นยังไงวะมันเป็น มันเป็นนี่อย่างวะนะครับ วันนี้เนี่ยนะมานั่งสำรองก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ เอดาซอน ดีอาร์ส อาเก้ โดกู นิโก้ นะ กุนโด คันจี้ โอไลลี่ ลูอิส ไอคนที่เป็น game changer เนี่ยมีคนเดียวก็คือไอโดกูนะครับ งานแก้เหมือนเดิมอ่ะ คือมานั่งสำรองวันนี้ไม่มีไม่มีใครลงมาเป็นแบบตัวเปลี่ยนเกมเลยนอกจากไอโดกูคนเดียวไม่มีเลยนะครับ ไอซาวินโยก็มึงหายเจ็บเร็วๆ มึงเจ็บการเมืองหรือมึงเจ็บยังไงหรือเปล่านะฮะ ส่วนเป๊ปกวาร์ดิโอล่าผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยถ้าระบบนี้มันไม่ work อะผมผมผมก็มีความรู้สึกว่าหลังสามแบบที่เป็นเอ็ดนูรี่แล้วหมุนหมุนกันเนี่ย ยังไงมันก็จะต้องโดนแบบนี้ถ้าเขาเล่น high line แล้วก็เล่น offside trap นะครับ กลับไป back to basic ไหมล่ะ ผมพูดไปก็ไม่มีใครเขาก็ไม่รู้เรื่องอีกนะครับ ผมผมผมจะคุยกับแฟนๆ บ่อยนะ ในแชทในไลน์ผมแค่รู้สึกว่า เฮ้ย คุณ back to basic ได้เนี่ยสี่สามสามแบบทื่อๆเลยอะแบบตอนที่เอาไอ้เคซุสไปเล่นปีกขวาอย่างเงี้ย อืม แล้วปีกซ้ายเอาแบร์นาโดไปเล่นเนี่ย ลองดูสิ เออ ไอซาวี่ไปทางทางซ้าย ไอโดกูขวาหรือจะไอบ๊อบก็ได้นะครับ แล้วแล้วหลังเนี่ยสี่ได้ไหม ในเมื่อแบบมันเป็นแบบนี้แล้ว มันมีความจำเป็นไหมที่จะต้องถมผู้เล่น overload เข้าไปขนาดนั้นใน play ต่างๆ ผมแค่รู้สึกว่าบาง play ไม่จำเป็นที่จะต้องโหลดไปขนาดนั้น แต่เป๊ปทำจนเป็นธรรมชาติไปแล้วฝังใน ดี เอ็น เอ เนี้ยไปที่ตัวนักเตะไปแล้วว่าเฮียมึงต้องถมทุก space กูจะต้องเยอะกว่าแบบนี้แล้วเราก็จะต้องโดน counter attack แบบทุกคนเชื่อแม่งต้องตะลีตะเหลือกวิ่งลงมาเล่นเกมรับ นะครับ